มันมีเนื้อ <laughs> กรอบหน้าไม่ค่อยชัด สวัสดีค่ะ จีจี้กันนปภัสมนัสวสุนันท์ค่ะ Brand Ambassador Playboy Thailand ปี 2014 ค่ะ จีจี้ก็จะมาฝากให้คุณหมอมิ้งช่วยดูแลยกกระชับผิวหน้านะคะ แล้วก็คือรูขุมขนนะคะ อยากให้กรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ แล้วก็รูขุมขนเล็กลงนะคะ หน้าก็จะได้ดูเด็กขึ้น ก็เลยอยากจะให้คุณหมอที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ ช่วยดูแลให้ด้วย ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าหน้าจีจี้จะชัดกว่านี้ได้อีกเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วหน้าจะดู bright ดูเด็กขึ้นกว่านี้ไหม ตามมานะคะ